สวัสดีค่ะ วันนี้ มายและ Auction House ได้เลือกนาฬิกา Sport Watch ออกใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยในราคาต่ำกว่า สองแสน มาเล่าให้ทุกคนฟังกัน จะมีเรือนไหนบ้างนั้นก็มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรือนแรกในงบราคาหลักหมื่นก่อนนะคะ กับแบรนด์ bulova bulova เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกัน มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ปีแบบ หนึ่งแปดเจ็ดห้า แล้ว ซึ่งเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้คุ้นหูคุ้นเคย แต่จริงๆแล้วนะคะ มีความหลากหลาย แล้วก็มีประวัติศาสตร์มาแบบยาวนานที่เกี่ยวเนื่องกับกองทัพเรือสหรัฐ แล้วก็มีประวัติไปนอกอวกาศมาเรียบร้อยแล้ว โดยรุ่นที่เราจะพูดถึงวันนี้นะคะ คือมีความโดดเด่นเรื่องของแบบ story เรื่องของเรื่องราว โดดเด่นยังไง คือรุ่น Bulova Mil-Ships Dive Watch อันนี้นะคะ ก็คือย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แบรนด์เนี้ยเขาได้ร่วมมือกับ ยู เอส Navy หรือกองทัพเรือสหรัฐในการพัฒนานาฬิกาดำน้ำขึ้นมา ซึ่งเขาก็ได้แบบลงทุนลงแรงพัฒนาออกมาจนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยมี prototype หลากหลายแบบเลยแต่ด้วยเหตุผลประการใดก็ตามคือเขาเนี่ยไม่ได้ออกนำมาใช้จริง หรือไม่ได้ผลิตวางขายเลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงนั้น หลังจากผ่านมาแล้ว หกสิบ ปีนะคะ ความพิเศษก็คือแบบที่เขาผลิตออกมาวางขายในปีนี้แทบจะเหมือนแบบ Original Prototype ในวันนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Dial ที่มีขนาดประมาณ สี่สิบเอ็ด มิล ถือว่าค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยคือ Lug to Lug width เขาค่อนข้างแคบอยู่ที่ สิบหก มิล ทำให้ตัวสายเนี่ยก็จะค่อนข้างเล็กบวกกับว่าตรงกระจกตรงหน้าปัดนะคะ เขาก็จะเป็นทรงโดมด้วย คือให้กลิ่นอายความรู้สึกวินเทจหน่อยๆล่ะ และในส่วนของ case back ก็คือด้านหลังนะคะ เขาก็จะแกะสลักออกเป็นแบบรูปหมวกของนักประดาน้ำด้วย ก็ถือว่าครบเครื่องสำหรับตัวนาฬิกาดำน้ำเลย แต่สิ่งที่มายรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความพิเศษสำหรับเรือนนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยตรงกระดาษค่ะ คือถ้า zoom in ตรงหน้าปัดเนี่ยจะเห็นจะมีกระดาษเล็กๆที่เป็น two-tone สีโทนน้ำตาลกับขาว อันนี้คือมาเป็น litmus paper ที่พอมันโดนความชื้นเนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนสีออกมา ก็คืออันนี้มันเป็น dive watch ใช่ไหมคะ คือถ้าเราเอาไปดำน้ำเนี่ยแล้วมันเกิดแบบความชื้นหรือมีอะไรเข้ามาในหน้าปัดเนี่ย อันนี้เขาก็จะบ่งบอกเลย อีกส่วนที่พิเศษนะคะ ที่มายรู้สึกว่าเออมันน่ารักมาก ก็คือรุ่นนี้นะคะ เขาจะออกมาทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน โดยแบบแรกเนี่ยจะเป็น limited edition ผลิตมาแค่ หนึ่งพัน เรือนเท่านั้น แบบนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับกล่องที่แบบเป็นรูปทรงหมวกของนักประดาน้ำ ถือว่าเป็นความน่ารักละกันสำหรับนักสะสมที่น่าจะชอบกันนะคะ โดยรุ่น limited edition อันนี้ค่ะ เขาก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท ส่วนอีกแบบนึงนะคะที่วางขายโดยทั่วไปเลยเนี่ยก็จะมากับอีก movement นึงอยู่ใน range ราคา สามหมื่น บาท ถือว่าเป็น รุ่นที่มารู้สึกว่ามันมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วถ้าใครชอบแบบเป็นในลักษณะเก็บสะสมเนี่ยแบบที่เป็น limited edition ที่มาพร้อมกล่องแบบหมวกเนี่ยก็ถือว่าน่ารักมากเลยค่ะ ถัดมานะคะเรายังอยู่ในงบราคาหลักหมื่นปลายๆกับแบรนด์ sinn ค่ะ แบรนด์นี้นะคะทุกๆ ครั้งที่ได้ยินเนี่ยก็จะนึกถึงนาฬิกา chronograph เลย เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในการเป็น Pilot Chronograph นอกจากการที่เขาผลิตนาฬิกาข้อมือแล้วเนี่ยเขายังเป็นนาฬิกาที่อยู่ใน cockpit ของนักบินจริงๆ อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนึกถึงทุกครั้งก็จะนึกถึงแบบ Pilot Chronograph เลย แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงรุ่น sinn ยู วัน ที่เป็นตัว Dive Watch sinn ยู วัน นะคะเขาออกมาครั้งแรกในปี สองพันห้า ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับการที่แบบใช้งานจริงมากๆ โดย Dive Watch ปกตินะคะเขาก็จะทำมาจาก Stainless Steel อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่แบบออกไปใช้งานเอาไปแบบดำน้ำทุกวัน ทางนี้เนี่ย sinn เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันจะผลิตนาฬิกาที่แบบเน้นการใช้งานจริงๆเลย เขาเลยเลือกที่จะใช้วัสดุอื่นที่ไม่ใช่ stainless steel โดยวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเอามาจากเรือดำน้ำจริงๆเลย ก็คือให้ความทนทานแล้วก็เหมาะกับการใช้งานมาก ออกไปดำน้ำทุกวันเนี่ยก็คือไม่ได้มีปัญหาเลย อันนี้ก็คือจุดเด่นของเรือนี้นะคะ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยเขาก็ได้พัฒนา develop จากรุ่น Original ตั้งแต่ปี สองพันห้า เนี่ยขึ้นมาในวาระโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของแบรนด์ sinn รุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาก็มีการพัฒนาดีไซน์ขึ้นมาค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบของปี สองพันห้า เนี่ย เขาจะมีการแบบแต้มแดง มีลุคสปอร์ต มีความขี้เล่น แต่ลุคของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็คือให้ลุคที่แบบเท่ขึ้นมาเลย ด้วยสีด้วยแหละที่มันมีความ monochrome ขึ้น ไม่ได้มีการแต้มแดง บวกกับว่าตัววัสดุ แล้วก็ตัวดีไซน์ของหน้าปัดอะค่ะ คือหน้าปัดเขาจะมีการแบบ scratch คือมีการสร้างรอยขีดข่วนที่ทำให้แต่ละเรือนเนี่ยมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน แล้วตัวของวัสดุของตัวเรือนนะคะ เขาจะใช้วัสดุที่ที่ว่าแบบคงทนแล้วอ่ะก็คือคงทนยิ่งขึ้นไปอีก ศัพท์ของเขาที่เขาใช้ก็คือคำว่า hardening คือทำให้อันเนี้ยทนต่อรอยขีดข่วนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือยังคง philosophy เดิมที่แบบการสร้างนาฬิกาที่เหมาะกับการใช้งานจริงเลย โดยรุ่นที่เราพูดถึงวันนี้นะคะ ก็เป็น limited edition ด้วย มีผลิตออกมาเพียงแค่ ห้าร้อย เรือนเท่านั้นเอง ราคานะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาท ซึ่งอยู่ใน range หลักหมื่นปลายๆแหละสำหรับไม้นะคะไม้รู้สึกว่าเรือนนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ Tool Watch ลักษณะถึกทนใช้งานจริงมากๆ ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ขยับ range ราคามาที่แสนต้นๆกับแบรนด์ rado กันบ้างนะคะ สำหรับแบรนด์ rado เนี่ยหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าเขามีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีเลย คือเขาเริ่มจากโรงงานผลิตกลไกที่ก่อตั้งโดย สอง พี่น้องณเมืองเลงนาวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ขยายกิจการเติบโตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยเขาก็ได้ผลิตนาฬิกาเรือนแรกภายใต้แบรนด์ rado ออกมา สำหรับแบรนด์ rado เนี่ยเขาได้ฉายาว่า Master of Material ฉายานี้นะคะได้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง หลังจากที่เขาได้ผลิตนาฬิการุ่น Dire Star One ที่เป็นแบบนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่เป็น Scratch Proof หมายความว่าแบบกันรอยขีดข่วนนั่นเอง และนับตั้งแต่วันนั้นนะคะ เขาก็ได้ฉายานี้แล้วก็มีนวัตกรรมในส่วนของดีไซน์ แล้วก็วัสดุอีกมากมายเลย และด้วยความที่แนวคิดของแบรนด์เนี่ยก็คือว่าถ้าจินตนาการได้ก็สามารถทำได้ทำให้เขาเนี่ยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆให้เราเห็นอยู่ตลอดเลยค่ะ สำหรับรุ่นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Captain Cook Captain Cook เนี่ยเริ่มแรกเลยผลิตเรือนแรกในปี หกสิบ แล้วเขาก็ได้ตั้งชื่อนี้เนี่ยเพื่อเป็นการให้เกียรติกัปตันเจมส์คุกผู้เป็นนักสำรวจชื่อดังในยุคนั้นนั่นเอง หลังจากปี หกสิบ นะคะ ที่เขาได้ผลิตเรือนนี้ขึ้นมา เขาก็ได้กลับมาผลิตอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยพอออกมาก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ทำให้หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้ออกมาอีกหลายรุ่นเลยภายใต้ Captain Cook Collection โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เขาก็ได้ออกรุ่นใหม่มา ซึ่งได้แบบพัฒนาแล้วก็ modernize มาด้วยดีไซน์ที่เท่มากๆ แล้วก็โดดเด่นด้วยวัสดุ ในส่วนของดีไซน์นะคะ เขาก็มี ดี เอ็น เอ ของแบบ Original Captain Cook Design เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มหลักชั่วโมงที่เป็น Big Arrow Hand ก็คือเป็นลูกศรที่แบบหัวใหญ่นิดนึงเนาะ แล้วก็ตัวหลักชั่วโมงที่เป็นสีขาว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นพรายน้ำ Super Luminova ด้วย แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นของแบรนด์ rado เลยก็คือ Moving Anchor ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นสัญลักษณ์สมอที่อยู่ตรงตำแหน่งเลข สิบสอง ก็จะแบบสามารถแบบหมุนได้พลิกได้ตามแบบองศาที่เราหมุนนาฬิกาเลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ที่ปรับใหม่ในปีนี้นะคะ ที่มายรู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบมากเลย ก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดที่มันเป็นกระจก sapphire ทำให้เราสามารถมองทะลุกระจกแล้วก็เห็นตัว Open Work ด้วย ตรงนี้เนี่ยมายรู้สึกว่าเฮ้ยมันพิเศษอะแล้วมันก็เท่มาก พอมันมีการคั่นด้วยกระจก แล้วก็เห็นกลไกใน ส่วนที่แบบไม่ได้แบบชัดเจนมากแต่ยังเห็นรายละเอียดตรงนี้อยู่เลยทำให้มันมีเสน่ห์ขึ้นมาสำหรับตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นแบบดีไซน์ที่เท่สุดๆ ในส่วนของสีนะคะ ก็จะมีทั้งสี gold silver แล้วก็ blue bezel ซึ่ง gold กับ silver เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวเรือนตัวสาย bezel สีดำก็คือเหมือนเป็นการแต้มทองแล้วก็แต้มเงิน สิ่งที่ต่างก็คือจะเป็นตัว Blue Bezel ที่ Blue Bezel เนี่ยเขาจะมาพร้อมขอบ bezel สีฟ้า แล้วก็ตัวเรือนตัวสายเนี่ยจะเป็นสี Metallic Silver นะคะ ในส่วนของวัสดุนะคะก็แบบตอกย้ำความเป็น Master of Material ได้ดีมากเลย อย่างที่บอกว่ามีการใช้ High Tech Ceramic ซึ่ง High Tech Ceramic อันนี้นะคะ ก็ใช้ทั้งแบบตัวเรือนแล้วก็ตัวสายเลย โดยตัวเรือนเนี่ยพิเศษมากๆก็คือเป็นแบบ single piece ก็คือเป็นการหล่อออกมาเป็นแบบชิ้นเดียวเลยที่เป็นแบบเทคนิคในการผลิตที่แบบค่อนข้างยากนะ แล้วก็ส่วนตัวสายเนี่ยค่ะเขาก็มีการใส่ลูกเล่นเข้าไป คือมันจะเป็นการ polish หรือเป็นการขัดที่แบบผสมระหว่างแบบด้านแล้วก็แบบเงาทำให้ตรงนี้มายรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นรายละเอียดเล็กๆอะแต่มันให้ลูกเล่นทำให้นาฬิกาเรือนเนี้ยพอใส่อยู่บนข้อมือมันก็มีการกระทบแสงเล่นแสงแล้วก็มีเสน่ห์อีกแบบนึงเลยค่ะ ในส่วนของลูกเล่นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นวัสดุไทเทเนียมที่เขาผสานออกมาตรง case back ทำให้อันเนี้ยก็เป็นอีกวัสดุละกันที่เขาแบบเอ้ยไม่ใช่แค่ high tech ceramic แต่ก็มีการผสานไทเทเนียมมาด้วยที่ทำให้มันลงตัวมากขึ้น อีกส่วนที่พิเศษนะคะก็คือสำหรับเรือนที่เป็นสี Blue Bezel จากภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันมาพร้อมกับตัวเคสแล้วก็ตัวสายเป็นสีเงิน อันนี้ไม่ใช่วัสดุ stainless steel หรือ steel ธรรมดานะคะ แต่เป็นวัสดุเซรามิก แล้วเขาทำเซรามิกให้เป็นสีแบบ metallic ได้ยังไง ก็คือว่าอันเนี้ยมันเป็นพลาสมา high tech ceramic ที่ผ่านการหล่อมากว่าแบบ สองหมื่น องศาทำให้มันได้สี metallic ที่เป็น unique metallic color หรือเป็นสีเงิน metallic ที่แตกต่างจากสีแบบเงิน metallic ทั่วไป ก็ถือว่าเป็นความพิเศษสำหรับตัว Blue Bezel นี้เลยค่ะ พูดมาแบบเยอะมากนะเกี่ยวกับตัว High Tech Ceramic หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันแบบดียังไง อย่างแรกเลยนะคะ คือน้ำหนักเบา อย่างที่สองเนี่ยก็คือมันเป็นแบบ Super Scratch Resistance ก็คือว่าเซรามิกมันเป็นวัสดุที่มีผิวที่แข็งมากทำให้กันรอยขีดข่วนได้ดีมากเลยล่ะค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะที่มายรู้สึกว่าเฮ้ยได้ยินแล้วรู้สึกพิเศษอยากไปลองเลยก็คือเขาบอกว่าตัววัสดุ High Tech Ceramic อันนี้นะคะ มันจะสามารถปรับอุณหภูมิตามผิวของผู้สวมใส่ได้ทำให้เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนหรือบางครั้งเคยเป็นไหมแบบใส่แล้วแบบเฮ้ยเหงื่อออกเหนอะหนะซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นจุดที่แบบอยากไปลองเลยว่ามันจะแตกต่างยังไง ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ทางแบรนด์เขามีแบบสโลแกนสำหรับโฆษณาตัวนี้ว่าแบบ feel it ก็คือแบบให้ไปลองเพื่อที่จะแบบรู้สึกมันจริงๆ ในส่วนของ movement นะคะ ก็แน่นอนว่า high end คือมี power reserve แปดสิบ ชั่วโมง แล้วก็เป็น anti magnetic ด้วย ในส่วนของราคาค่ะ ก็อยู่ใน range ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ซึ่งแต่ละสีที่โชว์ให้เห็นนะคะ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันเล็กน้อย สามารถดูราคาได้ตามที่ขึ้นไว้ให้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรู้สึกว่า มันแบบเป็นความเท่แล้วก็เป็นความใหม่สำหรับ Captain Cook จริงๆนะในการพัฒนามาในปีนี้ รู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ตอกย้ำความเป็น rado ภายใต้ ดี เอ็น เอ ของความเป็น Master of Material ได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาใน range ราคาแสนปลายๆนะคะกับแบรนด์ tudor พูดถึง tudor เราก็จะนึกถึง Black Bay กันใช่ไหมคะที่เป็น Diver Watch แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงนาฬิกา chronograph ภายใต้แบรนด์ tudor กันบ้างนะคะ Tudor Chronograph เนี่ยแรกเริ่มเลยเขาผลิตมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ Black Bay ได้รับความนิยมเขาก็มีการผลิต Tudor Black Bay Chronograph ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ Tudor Black Bay Chronograph ที่ได้ถูกพัฒนามาในวาระโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ตั้งแต่วันแรกที่ Tudor ได้ออกนาฬิกา chronograph มานั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานฟังก์ชันของ chronograph กับดีไซน์ที่มี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Black Bay ก็คือเป็น Diver Watch เนี่ยเอามาร่วมกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะสำหรับ chronograph เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันอย่างเช่นมี tachymeter แล้วก็มี sub-dial ด้านในทั้งตรง สามนาฬิกา เก้านาฬิกา แล้วก็มีตัวเข็มวินาทีที่สามารถใช้จับเวลาได้ด้วย อีกส่วนหนึ่งนะคะเขาก็จะมีตัว screw down pusher ที่ต้องแบบกดล็อกก่อนเพื่อที่จะแบบใช้จับเวลานั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น element vintage เล็กๆนะคะของตัว chronograph ที่ถูกใส่เข้ามา ในส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่บอกว่ามันมี reflect ของความเป็น Diver Watch ตัว Black Bay อยู่เนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตัวเข็มชั่วโมง คือตัวนี้ก็จะใช้เข็มที่เป็น Snowflake สำหรับตัว Black Bay ที่เราเห็นได้แบบในหลาย ๆ รุ่นเลย ส่วนตัวหลักชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น layout ตามฉบับ Diver Watch เลย มากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมีตัวเม็ดมะยมที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วตัวนี้นะคะก็สามารถดำน้ำลึกได้ถึง สองร้อย เมตรด้วย มาในส่วนของสีแล้วก็ดีไซน์กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยไมรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะสำหรับรุ่นที่พัฒนามาใหม่อันนี้ ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ตัว Black Bay Chronograph เนี่ยได้ใช้สีโทนแบบแพนด้า ก็คือเขาจะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ ก็คือจะมีแบบ dial ที่เป็นสีขาวที่มาพร้อมกับ sub dial สีดำ แล้วก็แบบ reverse panda ที่เป็นหน้าปัดดำพร้อม sub dial สีขาวค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโทนสีที่ฮอตฮิตแล้วก็น่าจะเป็นสีที่แบบหลายๆ คนรอคอยเลยล่ะค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือตัวขอบ bezel อันนี้คือเขาทำมาจากอลูมิเนียม ก็คือจะให้ความรู้สึกที่แบบ feel ด้านนะ ไม่ได้แบบมันเงาวาวจนเกินไป ก็คือจะทำให้เรือนนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอายของความเป็นวินเทจนิดนึงด้วยล่ะค่ะ ถัดมาในส่วนของ movement นะคะ อันนี้ก็มีความพิเศษอีกเหมือนกัน ก็คือเป็นการที่เขาเนี่ยได้ collab กับแบรนด์ Breitling คืออย่างที่ทุกคนทราบพอพูดถึง Breitling ก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมีความเชี่ยวชาญชำนาญในส่วนของกลไก chronograph ซึ่งทาง Tudor Black Bay Chronograph เนี่ยเขาก็ได้ collab ตรงนี้ แล้วก็ได้เอา movement อันเนี้ยเอามาใส่ไว้ในเรือนนี้ด้วยทำให้อันเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าเป็นกลไกที่มีคุณภาพ แล้วก็มีแบบสเปคที่ High End เลยค่ะสำหรับ Power Reserve นะคะก็ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ชั่วโมง และแน่นอนว่าก็ต้องได้มาตรฐาน ซี โอ เอส ซี ที่เป็นเครื่องพิสูจน์ความแม่นยำของตัวนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนปลายๆก็คือประมาณแสนแปดนั่นเองสำหรับไมค์นะคะไมค์รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรอคอยสีนี้อยู่แล้วสำหรับแฟนๆ Black Bay ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีสีโทนแบบคลาสสิก ดีไซน์มีกลิ่นอายวินเทจนิดๆ match ง่าย แล้วก็แน่นอนว่าถ้าใครที่แบบรอคอยสีแนวนี้มาเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ถัดมากับแบรนด์ Chopard นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยจริงๆ ทุกๆ ครั้งที่ไมค์นึกถึงอะไมค์จะนึกถึงนาฬิกาผู้หญิงซะมากกว่านะ กับรุ่นแบบ Happy Diamond ที่แบบส่วนตัวชอบ แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Chopard ในแง่มุมของ Sport Watch กันบ้างในคอลเลกชันที่เรียกว่า Mille Miglia Chopard นะคะเขาเป็นผู้สนับสนุนหลัก แล้วก็เป็น Timekeeper ในรายการแข่งรถคลาสสิกที่ชื่อว่า Mille Miglia ที่แปลว่า one thousand miles โดยรุ่นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ค่ะ ก็คือ Chopard Mille Miglia Raticosa ซึ่ง Raticosa เนี่ยก็เป็นชื่อของถนนที่เป็นแบบช่วงหนึ่งของการแข่งขัน Mille Miglia นั่นเอง ดีไซน์ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าแบบวินเทจมาก คือเขาจะมีทั้งหมด สอง สีเนาะ เป็นสีที่เป็นตัว off white หรือไมจริงๆไมรู้สึกมันเป็นสี eggshell อะเป็นแบบสีโทนเปลือกไข่นิดนึง ซึ่งตัวเนี้ยวินเทจเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีดำ ซึ่งความวินเทจอันเนี้ยนอกจากตัวสีแล้วอะมันก็มาพร้อมกับแบบ element หลาย ๆ อย่างนะ อย่างแรกเลยก็คือจริงๆ chronograph เราจะเห็นตัว tachymeter เป็นแบบอยู่ใน bezel ด้านนอก แต่อันเนี้ยค่ะ เขาก็จะอยู่ในด้านในรอบนอกของหน้าปัด แล้วก็ตัวขอบของเขาอะค่ะ ก็จะทำมาจากแบบตัว steel ที่เป็นลักษณะโค้งมนก็คือให้ความวินเทจไปอีก มากไปกว่านั้นนะคะ ทาง Chopard เขาก็ได้ใส่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกี่ยวกับการแข่งรถเนี่ยเข้ามาด้วย อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตัว pusher ที่เป็นแบบ piston pusher ก็คือตัว pusher ของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนลูกสูบรถเลยค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือเม็ดมะยมที่มีการแกะสลักแบบ steering wheel พวงมาลัยเข้าไปด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือหน้าปัดที่เขาจะมีตัวโลโก้ของการแข่ง Mille Miglia ก็คือเห็นเป็นแบบธงเล็กๆ สีแดงที่เขียนว่า thousand miles ด้วยค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่แบบเป็นรายละเอียดที่มายแบบเฮ้ยแบบพอเห็นแล้วรู้สึกแปลกขึ้นมาเลยก็คือตัวสายที่ภายนอกตอนแรกเนี่ยมายรู้สึกว่ามันเป็นสายหนังธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันคือสายยางที่มีลวดลายของยางรถยนต์ด้วย มันเหมือนแบบเป็น material สายยางลายรถยนต์ที่แบบบุด้านนอกด้วยหนังสีน้ำตาลมากกว่า ก็ถือว่า total look เนี่ยให้ลุค vintage แล้วก็ครบเครื่องด้วยแบบ story ที่blend กับคอนเซปต์แล้วก็คอลเลกชันภายใต้ความเป็น Mille Miglia ได้ดีมากเลยค่ะ ในส่วนของ movement นะคะ ก็เป็น อี ที เอ movement ที่ได้ ซี โอ เอส ซี แล้วก็มี power reserve สี่สิบสอง ชั่วโมง ที่สำคัญนะคะ เรือนนี้เนี่ยเป็น limited edition ด้วย มีทั้งหมด หนึ่งพัน เรือน ก็คือสี eggshell ห้าร้อย เรือน แล้วก็สีดำอีก ห้าร้อย เรือนค่ะ โดยราคานะคะก็อยู่ที่หลักแสนปลายๆสำหรับแฟนๆ Chopard นะคะ ที่ชอบสไตล์วินเทจแล้วก็แบบรอคอย Chopard สไตล์วินเทจเนี่ยมาสักพักแล้วเรือนนี้เนี่ยก็น่าเก็บสะสมเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ได้เลือกนาฬิกา Sport Watch ที่แบบออกใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน range ราคาต่ำกว่า สองแสน มาให้ทุกคนชมกันนะคะ จริงๆก็มีหลากหลายเรือนมากเลย แต่วันนี้เนี่ยที่เราหยิบยกมาใครชอบเรือนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกเราไว้ด้วยนะคะสำหรับคราวหน้าเนี่ยไมค์จะกลับมาพร้อมคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ